กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เจ๊โบสิพาทุกคนไปทงเด้อจ้าไปทงไปสวนจ้าไปเบิ่งสวนหญ้ายายวานเด้อจ้ามื้อนี้อากาศดีฝนกำลังสิตกจ้าเจ๊โบได้โอกาส
หญิงกล้วยข้างบุญเด้อ
ถือโอกาสมาเกี่ยวหญ้าจ้า
หญิงมาหยัง
ไปเบิ่งกันเลยจ้า เป็นจั่งใด
ไปให้งัวปุ่นต้นกล้วยอยู่ปุ่น
เกี่ยวหญ้าพ่อหมอแมนบ่งัวขางของฝนตก
เกี่ยวหญ้าพร้อมตัดต้นกล้วยพร้อมมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้มาสวน
มื้อนี้เธอเกี่ยวหญ้าซะก่อนจะไปเอาต้นกล้วยเฮาจะไปเอาต้นกล้วย เออ เออ
เพิ่นมาหยังยังยาย
ใส่หญ้าเนเปียเนเปีย
ห้องเด้อ
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียหญ้ายายวาน
นี่นะกินนารี
ไอ้งัวเลี้ยงงัวก็ต้องปลูกหญ้านำเด้นี่
เออหญ้ากินนารีแล้วเราก็สวนกล้วย
ปลูกหญ้าให้งัวกินเด้อจ้าบ่ธรรมดาเด้ต้องมีสวนปลูกหญ้าให้งัวกินเด้สมัยนี้
เออ
ไปกินหญ้าพื้นบ่ได้เด้บ่มีหญ้าแล้ว เอ้า
แต่เด็กน้อยเธอได้เกี่ยวหญ้าเตียบ่เก็บบ่
โอ้ยบ่บ่เกี่ยวเขาเด้อบ่จะบอกให้
เออ
บ่ไปเกี่ยวเขากับอีตา
เออ
เกี่ยวเขาแล้วก็ไปกินเขาอยู่ทุ่งนาเกี่ยวแล้วแล้วก็ไปนั่งกินเขาอยู่ทุ่งนาน้ำเพิ่นตัว
เออ เออ
อันนี้หน่อยเฮ็ดเป็น
เจ๊โบก็พามาเบิ่งการเกี่ยวหญ้าจ้า การเกี่ยวหญ้าเนเปียของยายวานเด้อจ้า เกี่ยวไปให้งัวจ้า เลี้ยงงัวสมัยนี้ก็ต้องปลูกหญ้าเด้อจ้าบ่ธรรมดา
เออตัว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็สิได้แต่ละรถเด้อจ้า
ว่ามันสิว่าให้มันง่ายใจเธอรักบ่ล่ะ
ก็ปวดหลังญ้อนอยู่เด้อจ้า การเกี่ยวหญ้านี่ก็บ่ธรรมดา
ทำด้วยใจรักนะคะทำอะไรแต่ใจก็รักก็
ถือเป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งก็ได้เด้อจ้า นี่ล่ะจ้า
ประสบผลสำเร็จ
ชีวิตชาวนาชาวสวนก็มีจั่งซี้ล่ะจ้า
เออ
พอเกี่ยวแล้วแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่าวิธีการเกี่ยวก็ต้องปาดให้มันจำๆจ้า จำๆต้นเลย เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าเดี๋ยวต้นหญ้ามันก็สิงอกขึ้นมาใหม่จ้า
เออ
คันเราปาดบ่จำต้นหญ้ามันก็สิบ่งอกขึ้นมาจ้า บอกได้เลยเด้อจ้าว่าเมื่อย เมื่อย เมื่อยได้ใจอีหลีเด้อจ้า นี่ออกกำลังกายขั้นสุดยอดเลย บ่ต้องไปออกกำลังกายในฟิตเนสเลยจ้า มาทุ่งแล้วมาเกี่ยวหญ้านี่ล่ะจ้าได้ออกกำลังกายแท้ๆ
เอาหอบหอบบาด อืม
เกี่ยวแล้วแล้วก็สิหอบไปใส่รถเด้อจ้าไปเด้อไปเบิ่งขั้นตอนการหอบใส่รถจ้า
เออ เออหอบไปได้โซนแล้วเข้าไปตัดต้นกล้วยไหม
ก็สิเกี่ยวได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเจ๊โบเกี่ยวมาก่อนหน้านี้แหละประมาณครึ่งรถจ้า ใกล้สิได้เต็มรถแล้ว อันนี้ก็คือแบบล็อตสุดท้ายแล้วจ้า กำลังสิอุ้มไปใส่รถนี่ล่ะจ้า รถเฮาก็เป็นเอามาก็คือเป็นรถซาเล้งจ้า เอาไปใส่
เออ
งัวมักกินมักกินจ้า เพราะว่าให้ไปกินหญ้าพื้นมันก็บ่ถืกเด้อจ้าเดี๋ยวนี้
ปาเข้าไปตัดต้นกล้วย
ให้ไปกินหญ้าในทุ่งในนาเขา เขาก็จับเอาเลยเด้ เบิ่งจ้า พอเกี่ยวหญ้าแล้วเด้อจ้า เจ๊โบสิพาทุกคน
เธอสิไปสายอะไรอยู่
ไปตัดต้นกล้วยจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศเด้อดีดีจ้าท้องฟ้าอึมครึม
เออเออ เร็วๆฝนก็สิตก
บรรยากาศสวยงามคักจ้า เป็นจั่งใดจ้า เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านกันบ่
เออ
เจ๊โบก็คิดฮอดบ้านแบบนี้แหละจ้า คิดฮอดตลอดเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ
เอาฟันจำๆเลย
เฮ้ย ไป ไปเบิ่งขั้นตอนการตัดต้นกล้วยกันจ้า
เออเออ เออรถยังขึ้นเออ
ใช่ปะเนี่ย
เออฟันจำๆเออให้มันขาด
จำปะเนี่ย
เออ เออแบกเลยบ่ะ เออแบกใส่บ่าเลย
อดีอดายาสัมเพยา
<laughs>
ไปแต่วันที่เดี๋ยวผู้ใดจะขอสาวไปเลยเด้อ
เออ เออ เก่งเก่งเก่ง ไปละเด้อ เออ กล้วยก็อยู่ข้างๆสวนหญ้า
อันนี้พ่อพ่อตาจนสิบนเหรอได้เลย ลูกจะวิดีโอมาทางดู
อืม เออ
ตัดต้นกล้วยแล้วแล้วก็แบกมาใส่รถซาเล้งเด้อจ้านี่จ้าได้ครึ่งรถแล้วได้เต็มรถแล้วจ้าแบกใส่รถซาเล้งเตรียมตัวสิเมียเรือนแล้วจ้าเพราะว่าฟ้าฮ้องแล้วเดี๋ยวฝนสิตกฝนตกแล้วก็สิแบบโทรศัพท์ก็สิถ่ายคลิปวิดีโอผ้าก็สิปามาใส่หัว
วิธีการปั่น เออ เออเพราะว่าหน้าแล้งมันหญ้าน้อย เออ
ยากไปเลยจ้าขึ้นหน้าหนึ่งเจโบถือฟ้าผ่าถ่ายคลิปวิดีโอโอ้ยอืมบ่อยากสิดังวิธีนี้เด้อจ้า
กล้วยที่มันบ่สมบูรณ์กล้วยที่มัน อืมให้พ่อจับบัดนี้บัดนี้เจ๊โบเลยมาซื้อเคียงปั่นให้พ่อ
พอแล้วแล้วก็ เจียไอ้ พากัน ตัดต้นกล้วยแล้วก็คือว่าเป็นหยังคือต้องตัดต้นกล้วยไปให้งัวกินเพราะว่าหญ้ามันบ่พอจ้าเพราะว่ามันหน้าร้อนหญ้ามันเกิดยากก็เลยเอาต้นกล้วยมาเสริมในการเป็นอาหารให้งัวได้ดีมากๆเลยจ้ามีขั้นตอนการเฮ็ดอย่างดีเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า
จับอยู่เป็น สามปีสี่ปีแล้ว เออ เคียงบด ไปไปเร็วๆฝนก็สิตก
ไปละกลับบ้านแล้วจ้าขับซาเล้งไปแล้วฝนตกฟ้าฮ้องแล้วต้องฟ้าวไปจ้าฟ้าวเมียบ้านเดี๋ยวถ้าฝนฝนฝนตกครั้งแรกนี่มันบ่ดีจ้าเขาบอกว่าให้ถือโทรทงโทรศัพท์มันสิอันตรายเด้อจ้าอู้ยเจ๊โบมีความสุขคักเพราะว่าร้อนมาสองมื้อแล้วจ้าแล้วฝนตกอื้อเป็นตาหน่ายไปไปขึ้นรถไปกันจ้าขึ้นรถซาเล้งไปกัน
ไปเก็บโบ
ตกเรียบร้อยแล้วจ้านี่ อุ้ยฝนตกจากเถื่อนะจ้านี่บัวแดงก็มีบรรยากาศอึมครึมจ้า บรรยากาศดีดีมีบัวแดงพร้อม มีนกเป็ดนกหยังมีมีเรือเดี๋ยวจะบสิพามาเบิ่งอันคลิปบัวแดงเด้อมื้อนี้ฝนตกมาเอาต้นกล้วยฝนก็ตกพอดีแหล่งน้ำหมองนี้นี่จ้ะนี่ละจ้ามันเป็นอันเส้นเลือดใหญ่ของอันชาวอันบ่อพันขันของเฮานี่ละจ้านี่ล่ะอันบ่มีหมองนี้เนี่ยก็คือว่าแบบ บ่มีบ่อพันขันเป็นธรรมชาติ บัวแดงบ่อพันขัน บัวแดงก็งามงามจ้ะ คุณ โอ้ยเจ็บบ่เจ็บบัวแดงกันนะยาย เปลี่ยนสูตรกันยาย มาเด้อสิพามาเก็บดอกบัวแดง
บัวแดงแรงก็สายมันก็สั่น
บัวแดงเลี้ยง น้ำเลิกอยู่เด้อยายระวัง
เออ
มาตัดก็กล้วยแล้วก็มาห่อบัวแดงพอดีพูดไปห้างเลย สายยาวๆเนาะ
เออน้ำมันตื้นเนาะหน้าแล้งเธอบ่ลงน้ำพุ่นหมู่ลงน้ำอยู่พุ่น
ตายสิลงไปได้สิว่าตายว่ายน้ำก็ว่าเป็น เจ้าเขา
ปาด งามคัก
มันบ่มีสายบัวบ่ยะ
อืมน้ำมันตื้นเธอว่าลงเลิกๆอืม
อืม ผักอันนี้แหม่มาเบิ่ง ตะกี้
ผักแวน
ผักแวนเนาะกินได้บ่นี่
กินได้อยู่แต่ว่าซุมื้อบ่นิยมกินแล้วหรอกมันสารเคมีหลายมันน้ำ
คือมันคือบ่กินกัน แม่เอาอ่ะเห็นหน้าผมเนาะ อ่ะคือบ่กินกัน
อืม ยามันหลายฆ่าหญ้าฆ่ายูแล้วก็มีพยอกพยาธิน้ำมันขังน้ำมันบ่ถ่ายเท
โอ้มันมันหนำมาไทยเทเนาะตะกี้เพิ่นเอาไปกินกับอันปลาแดกบวงได้นี่
เออบ่คือสมัยแต่กี้ กับป่นเนี่ยถือกันปานหยังแล้ว
ธรรมชาติบ้านเฮานี่ผักแวน กินกับอัน ปลาแดกบองกับปิ้งปลาแซ่บคักหยังเป็นหยังนี่ตำบักหุ่งคืนจ้า
ตำบักหุ่งป่น
สมัยนี้เพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นว่ามันเป็นแบบ
ยาฆ่าหญ้าฆ่ายูหลายเฮ็ดนา
ยาฆ่าหญ้ามันหลายจ้ะ มันเลยแบบ บ่ปลอดภัยเพิ่นเลยบ่กินกัน ก็คือตะกี้นี่ฝนตกพอดีเด้นี่โอ้ย
พอดีมาได้ยอดพอดีพอดีตัดมันเป็นสีแดง
อากาศเย็นชื่นฉ่ำ โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง ฝนตกบัวแดงกำลังออก
หน้าฝนเนาะสาย
นี่จ้า
ตามน้ำสายมันก็สิยาว
สวยมาก
นี่น้ำ
สวยงามมากเลยค่ะ ฝนก็ตกอากาศดีดีจ้ามา โอ้โอ้โอ้ เหลือใจค่ะ
อันนี้ก็กลับมาฮอดเรือนแล้วจ้าฝนตกแฮงพอดีฝนตกบักอย่างแฮงเลยจ้าเห็นบ่คลิปเจโบไปลำขอฝนอย่าว่าเจโบไปไล่ฝนเด้อจ้าฝนตกเด้อจ้าไป
ฝนตกแล้วจ้า โอ้ ยฝนตกแล้วจ้าเห็นว่าเจโบไปรำถวายฝนฝนตกเลย
ไปขอฝนจ้าบ่แม่นไปไล่ฝนนี่จ้าโอ้ยฝนตกแฮงไปนี่คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยว่าจ้าเฮาก็ไปเล่นน้ำฝนเนาะ
ฝนตกข้ามตาเห็น รำถวายฝนฝนใหญ่มากเลยคุณน่ะโอ
ไปไปเจโบจะพาไปเบิ่งอัน อันคอก้งัวเด้อจ้าเพิ่นก็หัวแต่ไปเอางัวเข้ามาบางหันจ้าหันว่าเอางัวเข้ามานี่
ย แม่นแม่ไรฝนเด้อแม่เรียกฝนจ้า
ฟ้าก็สิผ่างัวอีกแล้วจ้าเบิ่งจ้านี่แหละสมัยเป็นเด็กน้อยนี่เจโบมักเล่นน้ำฝนคักจ้าผู้ใดเป็นเด็กน้อยมักเล่นน้ำฝนคือเจโบแน่โอ้ยกมือขึ้นจ้าเบิ่งเด้อล่ำเลยจ้ามันฮ้อนคักฮ้อนเป็นตาหน่ายสองสามมื้อมานี่ตกเอามันคักๆจ้าเย็นชื่นฉ่ำหัวใจเย็นไปฮอดปอดจ้าพุ่นน่ะเทิงล่ำเทิงอัน
เออ เออ คักเนาะนางมัน ถืกฝนเนาะหญิง ถือใจคักมันถืกฝนน่ะ
อันถวายเอาเทิงตีลังกาแม่นสิตีลังกาเล่นน้ำฝนพุ่นละจ้าโอ้ยจะแม่นมีความสุขจ้าคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาแบบนี้ตลอดเลยไปอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮานี่จ้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่มีผู้ใดว่าเลยจ้ะอยากฮ้องเพลงอยากเสียงดังอยากเว้าหยังก็บ่มี
เออ เออ
เออ
ไผมาด่าจ้ะเพราะว่ามันเป็นหยังชีวิตต่างจังหวัดมันเป็นจั่งซี้คืออิสระเสรีอย่างคักจ้ะ
งัวแปลกฝนเพราะว่าไอ้แว่
ไป เจโบสิพาไปเบิ่งคอกงัวนี่เพิ่นหัวจะเอางัวเข้ามาเด้อจ้ะงัวก็เปียกฝนเปียกมอดยอดฟ้าวแล่นเข้า
งัวหน่อยเปียกฝน งัวหยานฝน
อันคอกอย่างไวจ้ะมันย้านฝนได้ยินเสียงฝนเนาะมันก็สิคือคนนี่แหละเนาะจ้าเป็นหยังก็สิย้านฝนคือกันถ้าฟ้าผ่ามาเห็นบ่ในข่าวผ่างัวนี่ก็สิอันตรายอีกแล้วจ้ะอ่านี่จ้ะงัวก็มีประมาณสิบกว่าตัวเด้ออันนี้ก็
เขาคอกอะ
เพิ่นกำลังสิมาตอกตอกอิหยังเนาะเพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ ตอก ตอก ตอกคอกงัวแหม ตอกคอกงัวนี่จ้ะก็สิเป็นหน้าที่ของอั่นตาจ่องเด้อจ้ะ ตาจ่องสิมีหน้าที่ดูแลงัวอย่างเดียวจ้ะ หาหญ้าหาหยังให้งัวกิน ตัดต้นกล้วย แล้วก็ตัดหญ้าจ้ะ ยายวานสิเป็นสายเฮ็ดแนวกิน แล้วก็เบิ่งสวนเด้อจ้ะ นี่ก็สิแยกกันเด้อจ้ะนี่ ตอกหลักเสางัวนี่ล่ะจ้ะ ตอกบ่ให้งัวมันออกเนาะ เคยเห็นบ่จ้า จำได้กันบ่น้อ ผู้ใดเลี้ยงงัวก็พอสิรู้อยู่เนาะ วิธีการเลี้ยงงัวมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ไก่ไข่
นี่เจ๊โบสิพาทุกคนมาเบิ่งไก่ไข่
ไก่ไข่กำลังจะออกไข่
ไก่ไข่เพิ่นก็เลี้ยงนะจ้า
หน้าร้อน ตอนนี้หน้าฝนแล้วเดี๋ยวมันจะออกไข่ไก่ไข่มีประมาณห้าตัวเนี่ยจ้ะนี่ได้กินไข่อ่อนอยู่เด้
เลี้ยงมาประมาณห้าตัวนี่แหละแต่ว่าตอนมาสงกรานต์นี่มันร้อนจ้ะ มันร้อนแรงมันก็เลยบ่ไข่ออก
ไก่ไข่ยายบ้านเด้อนี่
แล้วหน้าฝนมันสิเริ่มไข่แล้วจ้ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ มีอยู่มีกินทุกอย่าง
โอ้ยไก่
อยู่แบบพอเพียงเด้อจ้ะ
ไข่
บ่ต้องอยู่แบบว่า
ไก่พญาจ่อง
หรูหราหมาเห่าหยังดอก ชีวิตต่างจังหวัดก็เป็นประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็คือการเตรียม เตรียมต้นกล้วยที่ว่าเจ๊โบไปแบกมาว่างหั้นเด้อจ้ะ
ไม่โป้งบ่
เพิ่นก็สิมาสับ แต่สมัยก่อนนี่ตาจ่องบ่มีเครื่องนี่ เพิ่นสิสับเอา เอามือสับเอาจ้ะ สับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันเจ๊โบเลียโตนลาวจ้ะ ก็เลยซื้อเครื่องสับมาให้ลาวเลยจ้ะ แหย่ลงไปแบบนี้เลยเด้อ แหย่ลงไปแบบนี้จ้ะ จวดจาดฟาดตึมคราวเดียวจ้ะ เห็นบ่นี่ ออกมาพุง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  เป็นหยังก็ต้องเอาผ้าด่างมากันไว้แบบนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ากันมันกระเด็นไปใส่ไก่ไปใส่พื้นจ้ะ แล้วไก่แล้วงัวก็ได้กินนำกันพร้อมเด้จ้ะ ปกติลาวสิเฮ็ดไปนำแล้วลาวก็สิฟังเพลงวิทยุตาม ตามสไตล์ลาวล่ะจ้ะ เฮ็ดเวียกเนาะผู้เฒ่าเนาะ แต่มื้อนี้เจ๊โบขอถ่ายคลิปแหน่ก็คือบ่เปิดเสียงเพลงนะจ้ะ ก็มาเบิ่งวิถี วิถีการอยู่การกินของบ้านเจ๊โบว่าเป็นจั่งใดเบิ่ง เจ๊โบก็เลยขอลาวว่าขอเจ๊โบเฮ็ดเบิ่งแหน่สิเป็นจั่งใด ดีจ้ะ ก็เทิงเฮ็ดเทิงเล่นไปนำเนาะ ต้นกล้วยก็บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ เทิงยาวเทิงใหญ่เด้อจ้ะ บ่ธรรมดาหนักปานนั้น โอ้ เขาก็เฮ็ดจั่งซี้อีหลีเนาะ หัวเจ๊โบหัวแต่เห็นเนาะ มีหน้าที่ส่งเงินมาซื้อเครื่องอย่างเดียวจ้ะ แต่บ่เคยมาเบิ่งดอกว่าลาวเฮ็ดจั่งใด ได้ยินแต่เสียงเฮ็ดจวดจวดจวด มื้อนี้ก็เลยมาลองคำเฮ็ดเบิ่ง โอ้ มันเป็นจั่งซี้มันก็ม่วนดีเด้อจ้ะ ทุกอย่างที่เฮ็ดไปนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเบิดเลยจ้ะ พ่อแม่นี่แข็งแรงซุคนเลยจ้ะ บ่มีผู้ใดอยู่ซื่อๆเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนขยัน เป็นคนขยันเทิงสองคนก็คือว่าเพิ่นไปหาเงินอยู่กรุงเทพตั้งแต่เป็นสาว พอเฒ่ามาแล้วกลับมาอยู่บ้านจ้ะ คนมันเนาะ คนมันสิมักบ่อยู่ซื่อๆจ้ะ หั้นคนขี้คร้านนี่สิบ่เฮ็ดอิหยังดอกจ้ะ ก็สิอยู่ซื่อๆ พออยู่ซื่อๆเงินก็บ่มีใช้ แต่สองตายายนี่เจ๊โบบอกว่าหั้นอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงควาย เจ้าก็ต้องขยันหมั่นเพียรกัน เงินเดือนก็ส่งมาให้ตามปกติ แต่ว่างานการก็ต้องเฮ็ดก็ต้องดูแล ถึงฤดู ถึงฤดูเฮ็ดข้าวเก็บเกี่ยวข้าวก็ต้องไปเฮ็ดจ้ะ พอว่างก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะจ้า
โอเค
ชีวิตชนบทชีวิตต่างจังหวัดของบ้านเจโบเองนี่ล่ะจ้ะ ถ่ายทอดมาให้ผ่านทางคลิปให้รู้ได้เลยจ้ะ เบิ่งแหน่พอเห็นแล้วมันก็มุนอุ้ยปุย เอาไปให้ไก่เอาไปให้งัวกินได้นำกันเบิดจ้ะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆเลยจ้ะ
เออให้งัวน้ำให้ไก่น้ำแล้ว
ต้นกล้วยของเฮานี่ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้จ้ะ วิธีการบ่ยากเลยนี่จ้ะ มุ่นละเอียดอย่างคักเลย วิถีชีวิตต่างจังหวัดก็บ่มีหยังนี่ล่ะจ้ะ พอได้มาสัมผัส ตอนน้อยๆนี่บ่อยากเมียบ้านเลยเจ๊โบสิบอกเนี่ย เห็นบ่ เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ด ฝนตกแฮ่งอากาศดีจ้ะ นอนฟังเสียงฝน สังกะสี อันฝนลงสังกะสีเสียงดังปอกแปกปอกแปกนอนหลับสบายเย็นสบายดีจ้ะ แฮ่งสิเข้าหน้าฝนเจ๊โบบอกได้เลยว่าเจ๊โบบ่อยากกลับกรุงเทพเลยจ้ะ เจ๊โบรู้สึกว่าเจ๊โบมีความสุข มีความสุขอย่างแฮง คิดฮอดทุกอย่าง คิดฮอดแนวกิน คิดฮอดการอยู่การกิน คิดฮอดการโสเหล่กัน คิดฮอดทุกอย่างเลย ขนาดเจ๊โบอยู่กรุงเทพหั้นเจ๊โบไปอยู่ต่างประเทศ เจ๊โบสิบ่ตายก็คือเขาบ่จ้ะ คือพวกมาดามทั้งหลาย อาหารการกินจั่งซี้เจ๊โบขาดบ่ได้เลย คือส้มตำกับปลาร้า ตายแท้ๆจ้า ตายแท้ๆ เจ๊โบขอฝากคลิปนี้ไว้ หันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊โบแหน่เด้อจ้า ไปแล้ว